こんにちは พบกับพี่โนบิตะนะครับ วันที่ 24 ตุลาคม พศ 2564 แล้วอาทิตย์หน้านะครับ ก็เข้าสู่ช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคม พศ 2564 แล้วนะครับ ก็เมื่อเช้านะครับ อุณหภูมิที่พี่โนบิตะรู้สึกได้นะครับ 21 องศานะครับ เมื่อประมาณ 6 โมงกว่าๆนะครับ อากาศที่นี่นะครับ ที่อุบลราชธานีก็ถือได้ว่าเย็นจัดนะ ก็ห่มผ้านอนทั้งคืนเลยนะครับส่วนตอนนี้ก็ห่มนอนอยู่เหมือนกัน มันเย็นนะ ไม่ได้กล้าออกไปไหนเลย พรุ่งนี้พี่โนบิตะก็ออกไปถ่ายวิดีโอรีวิวนี่เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าคุยกับพ่อลงตัวนะ ก็จะไปชลบุรีให้เร็วที่สุด เพราะว่ามันไม่มีงานทำนะครับ มันเป็นปัญหาที่ค้างคาใจพี่โนบิตะนะครับ เรียนจบมาปีกว่า <laughs> ยังไม่ได้ไปหาทำงานทำการเลยนะ อาจารย์ก็บอกอยู่ว่าเรียนจบมาแล้วทำไมไม่ไปหาทำงาน แกก็บอกพี่อย่างนั้นนะ แต่ว่าพี่เช็คในคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เนาะมันมีคนขอตัว 1.9M 4 ประตูนะครับ V-Cross 3.0 ZP 4 ประตู แล้วก็ 1.9 ZP ตัว 2 ประตูสีเทา OPEC นะครับ ของ Isuzu D-Max ตัวปี 2022 เนี่ย ขอกันเยอะมากเลย ได้ครับ เดี๋ยววันไหนเจอรถจะรีบจัดการให้นะครับ พรุ่งนี้วันจันทร์นะครับ พรุ่งนี้วันจันทร์เข้างานรีวิวปกติ จันทร์กับอังคารก็จะถ่ายในสาขาในเมืองก่อน แล้วก็พุธพฤหัสก็ถ่ายที่วาริน และวันศุกร์ก็ในเมืองอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้พ่อมาสิ้นเดือนก็จะคุยกับพ่อแล้ว ไม่ไหวเลย ตกงานนะครับ แล้วก็ไม่พอนะ ยังมีความเครียดเข้ามาอีกนะครับ ก็คือเครียดให้กับพี่ชาย เครียดให้กับพี่สาว จนต้องตัดขาดเยื่อใยกันไปนะครับ พอตัดขาดเยื่อใยไปแล้วก็ตัดไปเถอะ มันจำเป็นต้องทำ มันจำเป็นต้องทำจริงๆนะ ตอนนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ ต้นข้าวที่ของป้าเขียวเนี่ยป้าเขียวบ้านหลังบ้านพี่โนบิตะเนี่ยก็เริ่มแตกรวงแล้วอีกไม่กี่เดือนก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ โอ้ลมเย็นมากเลยตอนนี้ พอดีว่าพี่โนบิตะสระผมเตรียมไปตัดผมไงก็เลยออกมาให้ลมเป่าให้ผมแห้งนะ ผมยาวแล้วเนี่ยยังไม่ได้ไปตัดเลยนะครับ ก็ทุกๆเย็นเนี่ยพี่กำลังแชทนะครับแชท Messenger หาชิซุกะ เพื่อที่จะคบหาเขาให้มาแทนพี่ชายพี่สาวให้ได้นะครับ น้องชายมันบอกว่าชิซุกะเขาไม่มีตัวตนจริงหรอก มันเป็นในการ์ตูน แต่พี่โนบิตะไม่คิดแบบน้องชายนะครับ ชิซุกะมีตัวตนจริงๆ แล้วก็ต้องคบให้ได้ครับ คนญี่ปุ่นเขารู้ใจนะครับ คบจริงรักจริงนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับอาริงาโต แล้วก็ไซโยนาระนะครับ โอเค